สวัสดีค่ะ พบกับโซด้า Chic Chic Channel อีกเช่นเคยนะเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเป็นทริปเอ่อ holiday ของโซนะ โซก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากินพิซซ่าเตาฟืนทุกคนงงมากโซกลับมาที่บ้านนะคะ ก็เลย search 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 หาเห็นเพื่อนนะคะ เช็คอินที่ร้านพิซซ่าเตาฟืนนี้เยอะมากๆเลย เขาเป็น ชาวต่างชาตินะคะที่ได้เมียเป็นคนไทยก็มาเปิดเป็นเหมือนอารมณ์แบบพิซซ่าโฮมเมดอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในเดี๋ยวโซจะต้องเข้าไปจองคิวก่อน เขาบอกว่ามันจะต้องเรียกตามคิวนะ คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่เด้อ คือบรรยากาศข้างในมันก็กว้างมากเลยอะเขามีแบบ เลี้ยงไก่ด้วยตรงที่จองคิว เลือกเมนู เอา
เอาหน้าอะไรดีคะ มีพิซซ่านะคะ แล้วก็ผักขมอบชีส หกสิบเก้า บาท signature ที่ร้านค่ะ
เอาอันนี้ อันนี้ค่ะ ร้อนมาก
Não quer mais. Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo.
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone.
วันนี้เรามาวุ่นวายกับพี่เขา เราวุ่นวายกับพี่เขาแป๊บหนึ่ง <laughs> พิซซ่าร้อนๆมาเสิร์ฟอ่ะจ้า ทาดาทุกคนเราได้พิซซ่ามาแล้วนะคะ เร็วมากๆเลยก็ไม่ได้รอนานอะไรนะ อันนี้โซก็สั่งเป็นหน้าฮาวาเอียนมาแล้วก็มีผักโขมอบชีสคือพนักงานเขาแนะนำว่าเป็น signature ของทางร้านนะคะ เราก็เลยลองเดี๋ยวเราจะมาลองตัวผักโขมอบชีสกันก่อนนะจ๊ะ มาดูจ้าวู้ อืมชีสเยิ้มๆจ้ะแม่ อันนี้เราจะกินแบบยังไม่ได้ใส่ อะไรเลยนะ อืม ยืดมาก รสชาติดีนะคะทุกคน มีความเป็นแบบอิตาเลียน อืม อร่อย อันนี้อร่อย เดี๋ยวเรามาลองพิซซ่ากัน พิซซ่านะคะ โซจะขอใส่ซอสพริกนิดนึง หน้าฮาวาเอียนเนี่ยคือโซชอบกินอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแป้งบางกรอบนะจ๊ะ ซอสพริกนิดนิดนึง นี่นะครับผม หน้าแน่นๆแบบนี้ กินนะคะ กินแล้วนะ อืม อืม อร่อย ไม่เลี่ยนมาก ตัวแป้งก็ กรอบพอดีนะคะ ตัวแป้งเขาเนี่ยมันไม่ได้บางมากนะทุกคน แป้งเขาก็ปั้นกันสดๆตรงนั้นเลยนะ อืม อร่อยค่ะ ถ้าใครอยากมาลองทานนะคะ อยู่ที่อำเภอพรหมพิราม ลอง search เอ่อเปิด จี พี เอส ดูจอร์จยอดพิซซ่านะคะ ก็จะพามาตรงนี้เลย ร้านของเขาเนี่ยจะอยู่ริมน้ำเลยนะคะ อืม แล้วก็สั่งน้ำ อันนี้แอปเปิลโซดา กับบลูเบอร์รี่โซดามา กินก็เข้ากันค่ะ แล้วเราขอไปกินก่อนนะ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้โซก็กำลังจะกลับแล้วนะ ใครที่อยากจะมาลองชิมพิซซ่าเตาฟืนก็ลองแวะมาได้นะคะ ถ้าผ่านมาแถวนี้นะ แต่ถ้าใครแบบอยู่ไกลนะคะ ก็ลองหาสาขาที่ใกล้ๆดูโซเหมือนจะเห็นว่าน่าจะมีแฟรนไชส์เยอะหรือเปล่า แต่ว่า รสชาตินั้นจะเหมือนกันไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า ใครอยากให้โซพาไปลองชิมอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามในช่องทางต่างๆนะคะ เพจ ไอ จี TikTok YouTube นะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ